ยังไม่รู้เลยแอร์เอเชียเหมือนกันแต่คุณยังไม่รู้
ดิฉันไม่ได้มา flight เดียวกับคุณนี่คะ
คุณก็สอบประวัติกลับไปสิผมก็มีประวัติอยู่
คือตอนนี้คุณอยู่ในทิศทางอารมณ์ที่ไม่ใช่แล้วค่ะที่ไม่ใช่จะ
ฮะ
ปลอดภัยต่อคนอื่นด้วย
ฮะ ฮะผมถามนิดนึงเนี่ยแล้วทำไมไม่ปลอดภัยเลยผมจะไปฆ่าพวกคุณไหมผมฆ่าพวกคุณเปล่าผมแค่ชี้ คนไม่มีสิทธิ์ที่จะ แสดงอาการออกมาได้เลยหรือไงผมถามแค่นี้
แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ยังไงแล้วคุณมีกฎระเบียบไหมมีการชี้แจงก่อนไหม
ใช่ค่ะ นั่นไงคะกฎระเบียบมันใส่
เนี่ยค่ะชี้แจงแล้ว
ชี้แจงตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์แล้วนะคะ เรื่องกระเป๋าด้วยพอมาบนเครื่องคุณก็ยืนยันที่จะเอาไป แล้วคุณก็โยนกระเป๋าลงไป ซึ่งมันผิดกฎตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ใช่คุณโยนแบบนั้นไม่ได้ค่ะมัน
กฎระเบียบ
มันผิดกฎตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์แล้วค่ะที่น้ำหนัก
กฎระเบียบคืออะไร
ไซส์กระเป๋าของคุณเกินขนาดค่ะ ขนาดไม่ได้ตามที่เรากำหนดไว้
ผมถามคุณหน่อยผมถามคุณหน่อยคุณกลับไป recheck
เนี่ยค่ะ กฎระเบียบ
คุณกลับไป recheck ถ้าเกิดคุณพูดงี้จริงๆนะคุณเปิดกระเป๋าทุกกระเป๋าเลยนะถ้ามีไซส์
ของคุณไซส์นี้จริงๆค่ะทางเราได้ทำการวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้ามีไซส์ เอางี้ครับเอางี้นะถ้าไซส์ของคุณที่เปิดในแต่ละกระเป๋าเนี่ยถ้ามีไซส์ที่เกินขนาดคุณคุณจะเอาลงไหม
คือมันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมา
ว่าเสียเวลาแล้วค่ะ
นั่นไง
เช็คกระเป๋าคนอื่น
เหมือน
ถ้ากระเป๋า
ค่ะแต่ว่า
กันไง
คนอื่นขนาดเกินเราก็เตือนตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์แบบที่เตือนคุณแล้วค่ะ
กระเป๋าของคุณ ใช่
คือคุณผิดกฎเรื่องขนาดกระเป๋าและอารมณ์ของคุณตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือผู้โดยสารคนอื่นเขาไม่ได้แสดงการแบบนี้คุณทำคือคุณแบบนี้และโยนของวันนี้มันไม่ได้ค่ะคุณ มันอันตรายต่อคนอื่นค่ะ
ผมโยนไปไม่เห็นคนไม่มีคนคนไม่มีใครโดน
รวมทั้งผู้โดยสารทั้งหมดนี้ด้วย
แต่มันเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพค่ะ
มันไม่มีอะไรรับประกันได้ค่ะ
คุณอะไรไม่แล้วคุณจะรับผิดชอบในไฟล์นี้ที่ผมไม่ได้เดินทางคุณรับผิดชอบไงผมถามความรับผิดชอบของคุณ
เราเตือนคุณตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
คุณจะรับผิดชอบอะไร คุณจะรับผิดชอบอะไรถ้าผมไม่ได้เดินทางไฟล์นี้ คุณจะรับผิดชอบอะไรผมถามความรับผิดชอบของพวกคุณเนี่ยตั้งแต่คนเนี้ยคนเนี้ยคนนี้คนนี้คนนี้ถ้าผมไม่ได้เดินทางไฟล์นี้คุณจะรับผิดชอบอะไรให้ผม
ในเมื่อการที่คุณ
ไม่มีคุณ
ในเมื่อความผิด
ทำกฎ
ยังไม่มีคุณไม่มีเหตุผลการนั่น
มันไม่ได้เกิดจากทางเรา
ผู้โดยสาร
เลย
ความผิดมันไม่ได้เกิดจากสายการบินนะคะ
ที่มาถึง airport delay เขาก็ยังไม่ได้เดินทางเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำผิดกฎขนาดนี้ไม่สามารถที่จะเดินทางได้อยู่แล้วนะคะคุณต้องเข้าใจด้วยค่ะตรงนี้ค่ะ คือเดือดร้อนผู้โดยสารทั้งลำแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
แล้วผมมี เพราะพวกคุณไงก็เพราะพวกคุณไง
คือพวกเราทำตามกฎค่ะคุณจะมาให้ recheck กระเป๋าผู้โดยสารทุกใบ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำตามกฎ
มันไม่ได้ค่ะเดือดร้อนทุกคนค่ะซึ่งตอนนี้คุณกำลังทำอยู่ค่ะ
ถ้าทำตาม
ไม่ได้แล้วค่ะต้องเดินทางแล้วค่ะคุณ
คุณยังไม่กล้า recheck เลยคุณยังไม่กล้า recheck เลยคุณยังไม่กล้า recheck เลย
มันไม่ใช่เวลามา recheck แล้วค่ะผู้โดยสารคนอื่นอาจจะไปเกินแต่
คุยกันดีๆก็ได้เนาะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแบบต้องใช้อารมณ์กันขนาดนี้
ผม